เรื่อง อย่าปล่อยให้กิเลสลอยนวล อย่าปล่อยให้ความโกรธ ลอยนวล อย่าปล่อยให้ความอยาก ลอยนวล อย่าปล่อยให้ความอิจฉา ลอยนวล อย่าปล่อยให้ความเศร้าโศก ลอยนวล อย่าปล่อยให้ความขี้เกียจลอยนวล อย่าปล่อยให้ความเห็นแก่ตัวลอยนวล อย่าปล่อยให้ความกะล่อน ลอยนวล อย่าปล่อยให้ความเย่อหยิ่ง ลอยนวล อย่าปล่อยให้กิเลสลอยนวล หมายถึง กิเลสที่ลอยนวลอยู่ในใจของเรา เมื่อมีเหตุปัจจัย กิเลส ก็เกิดขึ้น ใจ เปรียบเหมือนบ้าน ต้องหมั่นทำความสะอาดอยู่เสมอ กิเลส เปรียบเหมือนสิ่งสกปรก ที่อยู่ในบ้าน ถ้าปล่อยให้บ้านสกปรก รกรุงรัง บ้านก็จะไม่น่าอยู่ ไม่น่ามอง มีแต่เราผู้เป็นเจ้าของบ้านเท่านั้น ที่จะกำจัดสิ่งสกปรกออกไปจากบ้าน ทำให้บ้านน่าอยู่ ทำให้อู่น่านอน เมื่อทำได้เช่นนี้แล้ว ใจเราย่อมผ่องใส เบิกบาน เบาสบาย ปัญญาเกิด